สบู่ Taobarber อย่าเฝ้าตายเด้อคันบ่ได้ใส่
เย้
ใส่คักใส่ดีตัวนี้นะเอาไปใส่ผู้ใดที่หน้าดำหน้าแลนะเออ
อย่าลืมเนาะทุกคนเนาะฝากกดติดตามนี่แดซ่อง คิดปากลายเนาะทุกคน
ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับเราอีกแล้วช่อง คิดปากลายนั่นเองพี่น้องมื้อนี้มาอ่าแบรนด์สบู่ Taobarber เนาะสองแสนก้อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังเอาสบู่ลงเนาะพี่น้องเนาะนี่เลยเนาะ
แบบนี้แหละทุกคนเขาว่าเคียงเรือเคียงแหงเคียงใดแต่เคียงบุญวาสนานี่เคียงบ่ได้เห็นบ่ข้าวหรอสบู่ข้าวหรอไฟเบอร์อ้ำๆเนาะมาเรียนติดเรียนต่อกันเดือนนี้น่ะบอกมาทุกคนมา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  ไปถามเจ้าเด้ แต่ละมือจะหวังหยัง
ข่อยหวังว่าข่อยหวังว่า
แม่น
เขาดีใจข่อยมานี่เห็น
มารอบนี้สองแสนกว่านี่เป็นแบบนี้เลยเนาะเรียกว่า
นี่เนาะพี่น้องเนาะก็คนกำลังอ่า เอาสบู่ลงเนาะพี่น้องเนาะสองแสนก้อน นี่เลยเนาะน้อง Taobarber สบายดี อืมตัวเป็นๆเนาะนี่งามพี่น้องเนาะแล้วก็ไอ้ฟอมเนาะไอ้เนาะ อย่าฟ้าวตายเด้อพี่น้องคันบ่ได้ใช้สบู่เนาะ Taobarber เนาะครับไอ้ฟอมเนาะให้มาใช้กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องรุดให้กันเองนะต้องรุดให้กันเอง
อันนี้ก็ผู้บ่าวนะพี่น้อง
งานตูไอ้เพียงคนหาเวียกให้น้องโอ๊ยแต่กูก็ยังนอนบนมือเป็นอยู่
สบายดี
แต่กูก็ยังนอนบนมือเป็นอยู่ สวัสดี
สวัสดี นี่นี่นี่เนาะคนหล่อคนงามเนาะพี่น้องนี่เลยเนาะ สบู่ Taobarber พี่น้องเนาะ
ล้างรถใหม่ไอเทน
อ่าหน้าเด็กพี่น้อง ใส่แล้วหน้าเด็กเนาะใส่แล้วสิติดใจเนาะพี่น้องอย่าฟ้าวตายเด้อพี่น้องต้องใส่สบู่ Taobarber ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยตายเนาะคันสิตายกันเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ค่อยก็ใส่คือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่เลยเนาะหน้าขาวหน้าเด็กเนาะเป็นแบบค่อยนี่เลยพี่น้อง
หน้าเราจนเด็กอายุจักปีละ
แม่นอายุอ่าสาวแปดเนาะพี่น้องเข้าสาวเก้าแล้ว
โอ้ยคนเด็กเลย
เนาะ อ่าโซกามหน่อยนั่น <laughs> องค์สุดท้ายเนาะองค์เดียวนี่เนาะพี่น้อง
ตัวจริงเสียงจริงนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เอาสิแบะแบะพร้อมกันไหมเอา
หนึ่งสอง เดี๋ยวเราตั้งได้ก่อนนะ
อันนี้ของแท้เนาะลายของแท้เนาะพี่น้อง ของแท้เนาะแปลงร่างมาใหม่เนาะซิดแทดซิดโทนพี่น้อง
เข้าเข้าไปประมาณสองปีเนาะออกมากับลายเต็มโตแล้วเนาะ
เต็มๆ นี่ เจ้าของแบรนด์เนาะพี่น้องนี่เลย ลายเต็มโตเนาะพี่น้องรีบจะซื้อได้พี่น้อง
แกส่งออกแน่
พี่น้องคนรอคนงามเนาะพี่น้อง
ตานี่มันบุคุณ
บน
เมาค้าง
ไม่ได้มาค้าง
โอ้สบู่หักมาดิ ตอนตัวเซตไปมันสบู่มด
เบิ่งข้างหลังนะ สภาพ
เอาลองเครื่อง
ก็ได้นะ
รถเฮงรถปังแล้วบัดนี้เนาะ
รถมันแฮงแต่มาส่งกับปืนมา
รถเฮงคูณโซ่
รถมันแฮงบีบแกได้แน่ตัว
เป็นลุมค่ะเลยรถออกบ่ได้เลย เป็นลุมเลยค่ะเลยออกบ่ได้เลย
เอาไปเลย
บ่ได้เลย
รถเทียมหัวเป้ หัวโป้ เออ สตาร์ทได้ชู สตาร์ทได้ดิ
คนงามคนรอเนาะเจอฝนเนาะพี่น้อง เห็นแต่อยู่ใน TikTok เนาะแล้วก็ YouTube เนาะแต่ว่า YouTube ตอนนี้ก็
ก็ลงอยู่
ลงอยู่เนาะแล้วก็
โดดลงเทื่อนึง
ส่วนส่วนหลายก็สิเป็น TikTok เนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องนี่รอพี่น้องงามพร้อม ทั้งงามทั้งรอรอหรืองามพี่น้อง
เบิ่งดู
อ่ะรอหรืองาม
หาบ่รอบ่เห็นเดี๋ยวนี้น่ะ
นี่เลยเนาะตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะเออนี่เลย
เอาติดตามสมุนในช่อง YouTube เลยนะทุกคนเด้อ
นี่
สามเดือนลงเท่านึง
สามเดือนลงมือหนึ่งพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็น TikTok บ่
TikTok
TikTok เนาะแล้วก็เพจเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็เปิดแบรนด์เนาะสบู่เนาะ Taobarber พี่น้องอ่าสองแสนก้อนเนาะ สองแสนก้อน เต็มเดินเลยพี่น้องเออนี่เลยเนาะเข้ามาพี่น้องจับจองสินค้าได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเออห้าก้อนได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยเนาะเฉพาะห้าก้อนได้ตัวแทนจำหน่ายเนาะแล้วก็เจ้าของแบรนด์พี่น้อง
มาขายสบู่นี่เด้
โอ้ยเนาะทางขึ้นไปเนาะลงมาค่ะอยู่กองพี่แล้วก็ตกตายเนาะเจริญบอก
ขายอยู่กล่องมันก็คือหมูเนาะแล้วกูเตีย โอ้ยบักโบราณเลยเนาะ
กินนมเยอะนี่เนาะไป
เออ
ลงมา
บ่
ขึ้นไปตายฮะสแต็กยังยัง ตกตายลง
เฮ็ดตังหมูเนาะเนี่ยสบู่ Taobarber มาสองแสนกว่าเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่เออขายดับขายดียอดนี่นะบ่เคยตกเลยเออสองปีนะใส่คักใส่ดีตัวนี้นะเอาไปใส่ผู้ใดที่หน้าดำหน้าแลนะเออ หน้าจะมันก็แล่แล้วไปใส่เลยแม่
นั่นก็ตกตายแล้ว
เสือกเรื่องควายเนาะ มันเมียน้อยหั่นนะบ่เสือกวะ
โดนเลย โดนอุ้มเลยนะ
มาลงมาลง
โดนอุ้มเลยโดนอุ้มเลย
ลงมา
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงมาได้
เริ่มมัดใจกันแล้วนั่งลงนิ่งๆกันเลย
ลงมาได้ลงเว้ย
ค่อยๆลงวะ
ลงแล้วอุ้มเลยนะ
ลงกันเก้ากันได้
เออไปนั่นติ
เออจะได้ลบอึ้งนี่
เริ่มมาเชื่อใจกันแล้ว
Taobarber เนาะใส่แล้วหน้าขาวหน้าเนียนเนาะสบู่มะพร้าวเนาะมาใหม่พี่น้องเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ดูเนาะบอลที่ อ่า บอลนี่เลยเนาะพี่น้อง สบู่พี่น้อง มาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะก็อยู่กับอ่าสบู่ Taobarber สบู่มะพร้าวมาเบิ่งอ่าตัวจริงเสียงจริงเนาะเจ้าของแบรนด์นี่เลยเนาะ
สวัสดี
นี่เนาะสบู่ Taobarber เนาะข่อยก็ใช้เนาะหน้าเนียนหน้าขาวเนาะสบู่มะพร้าวพี่น้องอย่าลืมเอาไปใช้เนาะพี่น้อง นี่เลยเจ้าของแบรนด์หน้าขาวพี่น้องนี่ นี่ขาวๆหล่อๆแมนพี่น้อง
หน้าใสไร้สิว
แล้วก็
คันผู้ใดคันผู้ใดหน้าใสอยู่แล้วก็ซื้อไปให้กิ๊ก
แมนพี่น้องต้องซื้อไปใส่เนาะพี่น้องจะฟ้าวตายเด้อต้องมาใส่สบู่ Taobarber สบู่มะพร้าวเนาะกำจัด สิวฝ้าจุดด่างดำเนาะพี่น้องเนาะใส่แล้วคุมมันยาวนานเนาะพี่น้องหน้าใสเนาะหน้าเนียนใสพี่น้องเนาะเบื้องหน้าค่อยก็ได้เนาะพี่น้องนี่กับเจ้าของแบรนด์เนาะพี่น้องตัวเป็นตัวเป็นๆเนาะพี่น้อง
แต่ว่าขอบตานี่ดำเด้อบ่ได้นอน
<laughs> นี่เลยเนาะพี่น้องแล้วก็สิถามเพิ่นจักหน่อยเนาะนี่เลยเนาะเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่เอา
ฮัลโหลสวัสดี อ๋อเขาเป็นประธานเนาะ
งานสบู่ Taobarber โอ้เป็นประธาน
แม่น
โอ้ก็คือจัดงานนี้ขึ้นบ่
มาอืมมา ให้เขาเฮ็ด อันนั้นเขาก็มีแต่หน้าที่เบิ่งซื่อๆแม่นเป็นบัญชี
อืมเป็นประธาน อืม นี่เลยเนาะ
มาเบิ่งงาน
มาเบิ่งงานพร้อม
แม่นมาเบิ่งงาน
นี่เนาะตัวเป็นๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เลยเนาะอันนี้เนาะบ่เป็นนักแสดงเนาะพี่น้อง เป็นคนจริงๆพี่น้อง
นักแสดงเก่า ไม่ใช่ตัวแสดงนะตัวจริงทุกคน
<laughs> นี่พี่น้อง
อันนี้ YouTube ป่ะ
YouTube ได้ลง YouTube
YouTube อ๋อช่องอย่างละ
นี่เลยเนาะ คิดปากลายเนาะ
อ๋อ
นี่เลยเนาะเจอตัวเป็นเนาะ iPhone เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าไปติดตามสายฝนได้เด้อทุกคนเด้อช่องสายฝน Channel เนาะ
สายฝน Channel เนาะเข้าไปติดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นอยู่ตลอดเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายปานใด
นี่เลยเนาะ นี่เลยเจ้าของแบรนด์เนาะพี่น้อง นี่
เอาลูกตังเอาเอาเอา
อย่าลืมเนาะพี่น้องเข้ามา
เอาไปดี
เข้ามาซื้อสบู่พี่น้องสบู่
เออ
Taobarber สบู่ไอพอมเนาะพี่น้อง
สบู่ Taobarber
แมนพี่น้องสบู่มะพร้าวหน้าเนียนใสเนาะไร้สิวพี่น้อง
ฝากเด้อเด้อฝากเด้อเด้อ เออ
แล้วก็กำจัดความมัน
ซื้อสิเด้อ
เดี๋ยวหันกลับไปอีกครั้งนึงเนาะพี่น้องลายเต็มโตเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าแปลงร่างได้เนาะพี่น้องสามสองหนึ่งพี่น้องมาเลยเนาะพี่น้อง พี่น้อง นี่ต้องรีบซื้อไปใส่แล้วพี่น้อง
ต้องซื้อไปใส่คันซื้อบ่ใส่แล้วเจอ
สบู่เต่าบาร์เบอร์
<laughs> มันก็คือปีก
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากอ่าซื้อสบู่ Taobarber น้ำแน่เนาะนี่เลยเนาะ ใส่แล้วหน้าขาวหน้าเนียนเนาะแล้วก็
อย่าลืมเนาะทุกคนเนาะฝากกดติดตามนี่แด่ซ่อง คิดปากลายเนาะทุกคนเนาะเป็นคนไซยะบุรีแม่นบ่
แมนแล้วพี่น้อง แมนครับ แมนครับแมนเป็นคนไชยบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์ซองคิดปากลายเนาะแล้วก็ฝากอ่าซื้อสบู่ Taobarber ไปใส่แน่พี่น้องเนาะ ใส่แล้วหน้าขาวหน้าเนียนหน้าอ่าคุมมันเนาะพี่น้องยาวนานเนาะพี่น้องคือหน้าข่อยเนาะพี่น้อง เอาไปซื้อเด้ออย่าลืมอย่าฟ้าวตายเด้อพี่น้องต้องใช้สบู่ Taobarber ก่อนค่อยตายเนาะพี่น้อง
ต้องแบบนี้
นี่เลยพี่น้อง
สบู่ Taobarber อย่าเฝ้าตายเด้อคันบ่ได้ใส่
เย้ <laughs> ครบลมแล้วเนาะกับปิดคลิปก็มีแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องแล้วก็ติดตามในตอนต่อไปเนาะว่าสิไปหม่องใดเนาะไปลงคลิปหม่องใดเนาะพี่น้องอ่าอยู่ใส่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะเพื่อลงคลิปต่อไปจะได้ไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเจ้านั่นเองเด้อพี่น้อง